อ่านได้อ่านดี อ่านทุกวี่ทุกวัน
ออมชวนอ่าน
สวัสดีค่ะน้องๆ พบกับออมชวนอ่านอีกครั้งนะคะ วันนี้พี่ออมมีนิทานอีกหนึ่งเรื่อง อยากจะมาอ่านให้น้องๆฟังกันค่ะ จะเป็นเรื่องอะไรนั้นไปติดตามกันเลย หนังสือนิทาน เรื่อง ตุ๊กติ๊กตุ๊บปองมาปั้นกันนะ เรื่องตุ๊บปอง ภาพเปรมาจาตุกัญญาประทีป ตุ๊กติ๊ก กับตุ๊บปอง สองพี่น้องชัยโยลั่นบ้าน แม่พาไปดูแม่น้ำที่เคยว่ายดำชุ่มฉ่ำสำราญ แม่เล่าเรื่องราวสนุก แววตามีสุข พ่อลูกยิ้มหวาน สมัยก่อนตอนเป็นเด็กน้อย นั่งนับวันคอย สองวันสำคัญ ตายายให้ลงเล่นน้ำ ลอยคอตุ๋มต๋ำ สนุกสนาน สิบสามเมษาร่าเริง เป็นวันถลิง รื่นเริงสงกรานต์ ทำบุญส่งน้ำพระที่วัด แล้วกลับมาจัดกราบพระในบ้าน รดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ ประเพณีไทย สืบทอดช้านาน จากนั้นท่าน้ำคึกคัก เด็กๆน่ารัก เล่นน้ำสงกรานต์ พี่ดูแลน้องอย่างดี ทุกคนด้าดี โดดน้ำเล่นกัน ก่อกองทรายที่ริมตลิ่ง สนุกจริงๆ ดินเหนียวมาปั้น ทุกคนเพลิดเพลินเจริญใจ ชวนกันเล่นได้ ทั้งวี่ทั้งวัน อีกวันตายายให้เล่น คือคืนวันเพ็ญ เป็นเทศกาล เดือนสิบสองน้ำนองตลิ่ง เท่งปะทิงทิง ลอยกระทงกัน กระทงหยวกกล้วยน่ามอง พับจีบใบตอง มองคล้ายบัวบาน ค่ำค่ำงามตากระจ่าง ท้องฟ้าสว่าง ด้วยแสงนวลจันทร์ ทุกคนมาที่แม่น้ำ ถือกระทงงาม มาตามตามกัน กระทงปักธูปเทียนไว้ ประดับดอกไม้ ตั้งจิตพิฐาน ลอยกระทงลอยทุกข์ลอยโศก ลอยภัยลอยโรค ทุกโศกพ้นผ่าน มองไปรอบริมตลิ่ง ตุ๊บปองปิ๊งปิ๊ง ดินเหนียวตรงนั้น ตุ๊กติ๊กใช้กิ่งไม้ขุด ตุ๊บปองวิ่งจูด ขอใบตองชาวบ้าน หอบดินเหนียวเดินเลี้ยวเข้ารั้ว ตายายลูบหัว มาปั้นมาปั้น ขยำบีบบีบนวดนวด ยกดินเหนียวอวด มะมาปั้นปั้น ปิ๊งแวบคิดถึงหนังสือ ตุ๊บปองยกมือ ปั้นปั้นนิทาน กระดองลายกระต่ายหูเรียว สนุกจริงเชียว เดี๋ยวปั้นเดี๋ยวปั้น ตุ๊บปองปั้นกระดองลาย ตาปั้นกระต่าย หูเรียวแข่งขัน ตุ๊กติ๊กปั้นปั้นสิงโต ยืนกร่างวางโก้ นี่กรรมการ กระดองลายกระต่ายหูเรียว ว้าวว้าวฟ้าวเฟี้ยว มาวิ่งแข่งกัน ค่ะก็จบกันไปแล้วนะคะ กับเรื่องตุ๊กติ๊กตุ๊บปองมาปั้นกันนะ ตุ๊กติ๊กกับตุ๊บปองสองพี่น้องชัยโยลั่นบ้าน ดินเหนียวก้อนนี้ดีนะ มากันเลยจ้ะ มาปั้นนิทาน ร่วมสนับสนุนกิจกรรมส่งเสริมการอ่านได้ที่บัญชีมูลนิธิหนังสือเพื่อเด็ก ธนาคารกสิกรไทยสาขาซีคอนบางแค และที่บัญชี ศูนย์ สาม สี่ สอง เก้า สาม เจ็ด ศูนย์ ห้า ห้า ค่ะ ก่อนจากกันในวันนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ